หืมโอ้สเก็ตบอร์ดมึงนั่งอะไรตรงนี้เนี่ย
อย่ามายุ่งกับกู
ทำไมเป็นอะไรเหรอ
มันเป็นเพราะมึงกูถึงได้นั่งตรงนี้
สงสัยกูลืมซื้อไส้กรอกให้มันแน่เลยเมื่อวาน
มึงรู้เปล่าว่ากูไม่มีอะไรจะกินแล้ว
อ้าวภาษีขึ้นเหรอ
อย่าพูดมากเดี๋ยวช่องกูบิน คือมึงมันอย่างนี้เว้ย Mic Mac เขาทิ้งกูอะ
เขาอาจจะให้มึงพักก็ได้
พักบ้านแม่งดิเขาไม่ได้จ้างกูมาเป็นเดือนละ เขาคงคิดว่าฉันเป็นแค่ตัวประกอบใช่ไหม
แต่ฉันคิดว่าไม่นะ
พอนายเป็นพระเอกไงกล้าหาญนายถึงไม่ได้คิดเยอะเหมือนฉัน ชีวิตของฉันมันไร้ค่าชะมัดเลย ฉันอยากจะลองหาเกม RPG ดีๆเล่นซะหน่อยนะแต่ช่วงนี้คือแม่งไม่มีอะไรน่าสนใจเลย
อ่ะสเก็ตบอร์ดนายคิดผิดแล้ว มันมีเกม RPG เกมหนึ่งที่แม่งโคตรน่าสนใจเลย มีคนรีวิวเกมนี้หลายคนบอกว่าเกมนี้มันคือ the best เลยนะ นายอยากลองเล่นหน่อยไหม
แล้วมันคือเกมอะไรล่ะ
BLEACH เทพมรณะนะนะนะเกม RPG สุดมันที่ได้ลิขสิทธิ์แท้มาจากอนิเมะ มีเนื้อเรื่องเกมที่น่าสนใจ ที่ชวนคอยติดตาม ระบบเกมมีแปลภาษาไทย ไม่ต้องเข้า Google ไปแปลเอง มีด่านให้เลือกเล่นมากมาย มีตัวละครให้เลือกหลายตัวด้วยกัน ซึ่งตัวละครหลายตัวมี skill ที่แตกต่างกัน แถมมีนิสัยที่มีเสน่ห์ด้วยนะ รับรองคุณได้เสพติดยาวๆแน่ เกมนี้จะเป็นเกมแบบแนวปราบยมทูต โดยจะปลดล็อกผ่านด่านไปเรื่อยๆ อารมณ์เหมือนเกมแนว dungeon นั่นแหละ น่าสนใจดีนี่ แล้วมันหาโหลดจากไหนหรอ หาโหลดเหรอ ก็ได้ที่จาก iOS และ Android หรือเอาง่ายๆกว่านั้นคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลย เรามาปราบยมทูตด้วยกันดีกว่า เกมดูน่าสนใจดีนี่ แต่มึงรู้เปล่าว่ามึงติดหนี้กูอย่างหนึ่ง อะไรหรอ ไส้กรอกกูอยู่ไหน BLEACH เทพมรณะสามารถโหลดได้แล้วที่ iOS และ Android หรือกดลิงก์ใต้คลิปได้เลย